เกาะติดสถานการณ์น้ำนะครับแน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาส
ครับ
มาพูดคุยนะครับกับผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติท่านให้เกียรติมาพูดคุยในรายการกับเราเลยนะครับถึงบทบาทและก็หน้าที่การทำงานในตอนนี้ที่ประชุมเขามีการวางแผนเอาไว้อย่างไรและบทบาทหน้าที่ของศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติจะเป็นอย่างไรเราพูดคุยกับคุณฐนโรจน์ วรรัตน์ประเสริฐครับผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผมท่านผอ.ครับแน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยผลกระทบอุทกภัยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือของเราแต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตถึงสถานการณ์และก็พื้นที่รวมไปถึงแผนนะครับอยากจะทราบกันก่อนเลยกับศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติเรามีบทบาทหน้าที่สำคัญอย่างไรกับการบริหารจัดการน้ำครับ
ครับก็ในส่วนนี้ครับต้องต้องมองเป็นเป็นภาพรวมตามพรบทรัพยากรน้ำนะครับเขา ตั้งขึ้นมาเนี่ยครับมันจะมีในส่วนของภาวะวิกฤต นะครับพอน้ำที่จะวิกฤตในระดับระดับชาตินะครับก็คือน้ำท่วมน้ำเอ่อล้นต่างๆนะครับที่สร้างความผลผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มันมีมาตราอยู่นะครับให้นาง ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเปิดศูนย์นะครับเฉพาะกิจนะครับเพื่อบัญชาการเหตุการณ์
ครับ อืม
นะครับก็ในส่วนนะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในภายใต้นะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับจาก ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับรวมทั้งทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับให้มา บริการนะครับหรือตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำนะครับเพื่อที่จะเสริมการปฏิบัติงานให้กับหน่วยงาน
ครับ
นะครับณขณะนี้ครับเรามาตั้งศูนย์
อืม
ส่วนหน้านะครับเพื่อบริหารจัดการน้ำนะครับที่จังหวัด สุโขทัย
ครับ
นะครับเพื่อที่จะประเมินนะครับคาดการณ์นะครับจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาจากหน่วยงานต่างๆนะครับก็จะชี้ว่า
อื ม
พื้นที่ไหนนะครับจะน้ำล้นบ้างนะครับน้ำล้นแล้วนะครับจะสูงสุดล้นตลิ่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเคลื่อนตัวมาสู่บริเวณตอนล่างเมื่อไหร่อย่างไร
ครับ อื
นะครับรวมทั้งบูรณาการนะครับประชุมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็
ม
สรุปวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลในการที่จะเสนอแนะในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับให้หน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งมีการมีหลากหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเพื่อส่งต่อข้อมูลส่วนนี้ครับให้กับทาง
ครับ ครับ อืม
หน่วยงานมหาดไทยหน่วยงานทหารนะครับเพื่อที่จะปฏิบัติการในการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับหรือเตรียมการป้องกันนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเราก็ได้ลงพื้นที่มาในหลายพื้นที่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระยองนครราชสีมาจังหวัดตราดนะครับแล้วก็จังหวัดน่านเราก็ไปมาแล้วนะครับณขณะนี้เราคาดการณ์ว่าน้ำกำลังจะหลากลงมา
ครับ ครับ
อยู่ตัวเมืองสุโขทัยนะครับซึ่งเรามาตั้งศูนย์นะครับสองสัปดาห์แล้วครับที่ผ่านมาแล้วครับแล้วก็มีการประเมินน้ำนะครับว่าจะเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับมาถึงที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
อืม ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำก็พีคนะครับสูงสุดไปเมื่อวาน
อือฮึ
นะครับปริมาณน้ำส่วนนี้ก็กำลัง
ครับ
เคลื่อนตัวผ่านตัวตัวเมืองสุโขทัยนะครับรวมทั้งเราได้มีการคุยกับหน่วยงานต่างๆครับเตรียมการป้องกันนะครับในการที่น้ำจะลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งครับเราจะเป็นที่ต้องมีการ
ครับ
ผ่านน้ำนะครับจากยมไปน่านนะครับแล้วก็
ครับ
จะต้องมีการรับน้ำเข้าในส่วนของทุ่งมรกรรม
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่
ครับ
น้ำกำลังจะเคลื่อนตัวมาถึงนะครับซึ่งจะเห็นว่าเราลงมาก่อนสองสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็มีการร่วมกับหน่วยงานในการเตรียมความพร้อม
ครับ ครับ อืม ครับ
ประชุมนะครับรวมทั้งมีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับเรานำรถโมบาย นะครับมาตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเลย
ครับผม
นะครับ ก็ตอนนี้ครับมีสองคันครับ ซึ่ง
อืม
อีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นรถของทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ
ครับ
นะครับก็มาให้ข้อมูลครับเราจะมีข้อมูลเรียลไทม์สถานการณ์น้ำทุกๆหนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับว่าน้ำขึ้นที่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าน้ำจะ
ครับ
ล้นตรงไหนนะครับแล้วก็จะมีฝนเข้ามาเติมอีกไหมนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยการประเมินวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้เราพยายามเอาเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการน้ำ
ครับ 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 ครับผม
นะครับเราลงพื้นที่มาเนี่ยเพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ยังมีความกังวลนะครับหรือตระหนกนะครับหรือไม่เข้าใจในข้อมูลที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยนะครับก็มาที่รถรถโมบายของเราได้นะครับเพื่อที่จะ
ครับ
สอบถามสถานการณ์
อืม
น้ำนะครับกับกับทางเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยครับ
ครับ ครับผมผอครับอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าคนในพื้นที่เองโดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับคงอยากที่จะทราบถึงสถานการณ์น้ำเพราะว่าจากที่ท่านเองเนี่ยลงมาตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับการคาดการณ์จนมาถึงตรงนี้เนี่ยจังหวัดสุโขทัยปริมาณน้ำก็กำลังเป็นมวลน้ำขนาดใหญ่ลงพื้นที่นะครับการคาดการณ์เอาไว้ถึงอุทกภัยในพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ณขณะนี้ครับมวลน้ำสูงสุดเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวผ่านตัวเมืองสุโขทัยนะครับซึ่ง
ครับ
ผ่านตัวอำเภอศรีสัชนาลัยมาเมื่อวานแล้วนะครับ
ครับ
น้ำเนี่ยก่อนที่จะเข้าตัวเมืองครับก็มีการล้นนะครับคันต่างๆที่เป็นคันต่ำนะครับแล้วก็เริ่มมีช่องขาดต่างๆนะครับ ปริมาณน้ำส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับจะมาผ่านตัวเมืองสุโขทัยนะครับตัวเมืองสุโขทัยเนี่ยระดับน้ำนะครับยังต่ำกว่ากำแพงหกสิบเซนติเมตร
ครับ
นะครับแล้วก็ มีแนวโน้มที่ลดลงนะครับแนวโน้มที่ลดลงเนี่ยแสดงว่ามวลน้ำสูงสุดนะครับเริ่มเคลื่อนตัวผ่านตัวเมืองสุโขทัยไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เรากังวลครับก็คือน้ำจากช่องขาด
อื ม ครับ
นะครับบริเวณเหนือเหนือตัวเมืองสุโขทัยนะครับที่ตำบลวังใหญ่นะครับหรืออำเภอท่าทองนะครับในส่วนนี้ครับ ก็กำลังหลากออกไปนะครับก็จะไปสร้างผลกระทบในพื้นที่ที่น้ำกำลังจะเคลื่อนตัวไปถึง
ครับ
นะครับในส่วนนี้ครับเราก็ประสานนะครับจากทาง จิสด้า นะครับจากทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับแล้วก็มีหน่วยภาคเอกชนของ เอส ซี จี นะครับมาบินโดรนนะครับเพื่อประเมินว่าพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยกำลังจะเคลื่อนตัวไปที่ไหนบ้าง
ครับ อื
นะครับเพื่อที่จะ
ม
ประเมินนะครับระยะเวลานะครับแล้วก็
ครับ
ความเสียหายนะครับเพื่อที่จะแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นข้อมูลในการที่จะวางแผนว่าเราจะต้องไปป้องกันต่ำตรงไหนก่อนอย่างไรนะครับแล้วน้ำจะเคลื่อนตัวไปตรงไหนนะครับก่อนที่น้ำจะเคลื่อนตัวลงไปเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เราเห็นทิศทางแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ไปพร่องน้ำนะครับ ทุ่งทะเลหลวง
ครับผม
นะครับ เพื่อที่จะรองรับน้ำหลากที่กำลังจะ กำลังหลากลงไป
อืม
นะครับแล้วก็ไประบายน้ำเร่งระบายน้ำทางตอนท้ายนะครับไปติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำจากทุ่งทะเลหลวงลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ทุ่งทะเลหลวงนั้นมีพื้นที่ว่างนะครับสำหรับรองรับน้ำที่กำลังจะหลากลงไปเนี่ย
ครับ
นะครับให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพื่อที่จะลดผลกระทบนะครับความรุนแรงลงครับ
ครับผมอืม
ครับ สุดท้ายแล้วครับท่านผอครับมีอะไรอยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมครับในเรื่องของการแจ้งเตือนนะฮะหรือว่าช่องทางการติดต่อครับ
ครับก็ณขณะนี้ครับเข้าฤดูฝนแล้วนะครับแล้วก็จากการคาดการณ์ต่อจากนี้ไปนะครับ
ครับ
ในช่วงของเดือนกันยายนเลยนะครับร่องความกดอากาศต่ำนะครับหรือปริมาณฝนที่จะตกเนี่ยนะครับจะตกซ้ำอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับภาคอีสานตอนบน
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับก็ยังคงจะมีฝนตกนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับหากตกเข้มแบบช่วงที่ผ่านมา สองถึงสาม วันนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเกิดน้ำหลากสถานการณ์น้ำหลากแบบนี้ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นยังคงที่จะต้อง มีการติดตามเฝ้าระวังนะครับสำหรับมวลน้ำหลากในมวลนี้นะครับทางหน่วยงานภาครัฐนะครับก็จะพยายามประสานบูรณาการกันนะครับเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำนะครับออกให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะรองรับปริมาณน้ำที่จะคาดว่านะครับว่าจะมีในอนาคต
ครับ
นะครับส่วนช่องทางนะครับก็ตอนนี้นะครับเรามาตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้านะครับที่
ครับ
จังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ที่ในโครงการชลประทานนะครับเราได้ความอนุเคราะห์จากกรมชลประทานนะครับให้มาตั้งนะครับเป็นสถานที่ทำงานของหน่วยงานนะครับก็สามารถที่จะมาประสานโดยตรงนะครับในพื้นที่ได้มาสอบถามได้นะครับแล้วก็เรามีรถโมบายอีกจุดหนึ่งนะครับที่สะพานพระร่วงนะครับที่จังหวัดสุโขทัย
อืม ครับ ครับ
นะครับรวมทั้งนะครับ สามารถที่จะแจ้งข้อมูลนะครับในส่วนนี้นะครับ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้นะครับซึ่งน่าจะเป็นช่องทางที่สะดวกนะครับและก็รวดเร็วที่สุดนะครับเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันสองทางได้นะครับว่า
ครับ
ครับ
สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะรับข้อมูลนะครับไป วางแผนนะครับหรือการเตรียมการลงความลงให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับผมวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติคุณฐนโรจน์ด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันส่งกำลังใจไปนะครับให้กับศูนย์นี้ด้วย
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นผู้ที่รวบรวมทุกหน่วยงานเลยนะครับที่มีการบูรณาการ
อืม
ครับ
ทำงานร่วมกันนะครับ ขอให้เราได้ผ่านวิกฤตอุทกภัยนี้ไปด้วยกันพร้อม ๆ กันนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ